4 ราศีฟ้าเปิดเทพอวยพรรับตรุษจีนปี 68 เรามาฟังคำนายดวงชะตาทั้ง 4 ราศีนี้ครับว่าจะเป็นดวงชะตาของคุณไหมนะครับที่มีโอกาสดีๆเนี่ยในช่วงตรุษจีนปีนี้นะครับเทวดาเทพเทวาเนี่ยลงมาประทานพรให้ความสำเร็จกับคุณเรื่องอะไรบ้างทั้ง 4 ราศีนี้ครับลำดับที่1นะครับคือชาวราศีพิจิกครับชาวราศีพิจิกเนี่ยเด่นมากๆสำหรับเรื่องของความสำเร็จนะครับก็จะได้ความสำเร็จอย่างที่ใจหวังไว้นะครับความก้าวหน้าเรื่องงานความประสบความสำเร็จกับสิ่งที่รอนะครับรวมถึงใครที่อยากได้ของชิ้นใหญ่สำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยหลังจากตรุษจีนปีนี้จะได้ของชิ้นใหญ่สมใจหวังนะครับเรื่องบ้านเรื่องรถสำเร็จนะครับและแบบที่2นะครับคือชาวราศีกันนะครับชาวราศีกันเองเนี่ยก็ดวงโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะครับแต่เป็นดวงโดดเด่นสำหรับเรื่องของการเดินทางนะครับใครที่คิดว่าจะเดินทางไกลนะครับผมบอกเลยว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือทำให้คุณตลอดปลอดภัยรอดทุกฝั่งฝานะครับก็จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยเช่นกันใครที่ไปเพราะเรื่องงานเดินทางเพราะเรื่องงานเดินทางเพราะเรื่องของความก้าวหน้าคุณก็จะได้สิ่งนั้นตอบแทนกลับมาครับและแบบที่3นะครับคือชาวราศีสิงห์นะครับผมบอกแล้วชาวสิงห์เองเนี่ยเป็นชาวธาตุที่ไม่ย่อท้อต่อความลำบากไม่ย่อท้อต่อความยากนะครับไม่ย่อท้อต่อความเหนื่อยปีนี้เองเนี่ยคุณจะมีชัยชนะสำหรับชีวิตนะครับเห็นผลดีมากๆหลังจากตรุษจีนปีนี้เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเทวดาอวยพรให้คุณก้าวหน้ามากๆครับลำดับที่4นะครับลำดับสุดท้ายเลยคือชาวราศีธนูนะครับชาวธนูเองเนี่ยก็ดวงแรงมาตั้งแต่ปี67นะครับยิ่งในช่วงหลังจากตรุษจีนปี68นี้เป็นต้นไปนะครับเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผลักดันให้คุณก้าวหน้ามีคู่ครองมีแฟนมีความรักที่เป็นตัวเป็นตนชัดเจนนะครับทั้ง4ท่านราศีนี้ครับดวงดีดวงเฮงดวงแรงรับตรุษจีนปี68นี้ครับ